สวัสดีค่ะเที่ยววิถีไทยวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ถือว่าใกล้กรุงเทพเลยนั่นก็คือเกาะเกร็ดใช่เกาะ
ใกล้บ้านน้ำด้วย
ใช่
เกร็ดจังหวัดนนท์นั่นเอง
จังหวัดนนท์เหรอคะนึกว่ากรุงเทพนะคะเพราะแบบใกล้มากๆเลยทีเดียว
นนแอล
อ่ะนนท์อ่ะ
นนท์จ้ะนนท์
ซึ่งต้องไปเกาะเกร็ดนะครับต้องมาขึ้นเรือที่ท่าเรือวัดสนามเหนือครับท่าเรือ 2 บาท
ค่ะแต่ว่า มีหลายท่าเรือนะคะ
อืมไปได้หลายท่าครับไปกันเลยครับ
ไปกันเลยดีกว่าตรงมาทางนี้เลย
หมวกหมวกหมวกใหญ่มาก
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารแล้ว
ปรมัยยิกาวาสวรวิหาร
ซึ่งวัดเนี้ย
ซึ่งขึ้นเรือมาก็ถึงเลย
ลงเรือมา
ใช่
ไม่ใช่ขึ้นสิต้องลงเรือมา
เออใช่ ลงเรือมา
ลง
แล้วก็จะ
ถึง
เรือ
ถึงเลยเป็นวัดแรกที่เราลงเรือมาแล้วเจอที่เกาะเกร็ดแบบนี้นะครับ
เลย ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเกาะเกร็ดอ่ะมีวัดหลายวัดมาก
ใช่อยู่รอบเกาะ
ใช่
ใช่
มีวัดรอบเกาะเลยเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ไปขอพรกันก่อนดีกว่า
ไปสักการะก่อน
ก่อนที่เราจะไปเดินหาอะไรกิน
ครับ
ซึ่งในส่วนของวัดเนี่ยพระอุโบสถกำลังเขาเรียกอะไรนะบูรณะอยู่
มีการบูรณะอยู่
บูรณะ
นะแต่ว่าข้างในก็ยังเปิดให้
กับสักการะ
กราบสักการะพระได้ใครอยากทำบุญก็มาช่วงเนี้ย
ใช่ ที่วัดปรมัยยิกาวาสแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์รวมของชาวมอญบนเกาะเกร็ดซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาแล้วครับ
แล้วหลังจากการจบการไหว้พระขอพรแล้ว
ครับ
ต่อจากนี้ก็เป็นเรื่องของแอลแล้วล่ะเพราะเราจะไปถนนที่มีแต่ของกินเพียบเลย
เรื่องกิน
ใช
ของ
่
มาเกาะเกร็ดใช่
ขึ้นชื่อของเกาะนี้มีหลายอย่าง
ของกินของใช้ของ
นอกกะลา
ทอดมันหน่อกะลาดอกไม้ทอดไปดูกันครับ
ฝากเพียบ
ไปดูกันดีกว่า
ไม่ตรงนี้ก็คือเส้นทางของกินแล้ว
ไหว้พระกันเสร็จแล้ว
ไม่แล้วข้างๆวัดอ่ะ
ใช่หนักใจมากเลยค่ะไม่รู้จะกินอะไร
ข้างๆวัดก็จะมีเนี่ยขายของกิน
ของกิน
นี่ไงคะน้อง
เป็นดอกไม้
ทอดมันหน่อกะลา
ทอดมัน
ถือว่าเป็นของว่างขึ้นชื่อของที่นี่เลย ดอกอัญชันลีลาวดีดอกเข็มเฟื่องฟ้า
ทอดมันหน่อกะลานี่เป็นของขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดเหมือนกันเลย
ทอดมันหน่อกะลา
เป็นพืชเศรษฐกิจของเกาะเกร็ด
มันคือพืชอะไรหน่อกะลาคืออะไร
มันคือต้นหน่อกะลาค่ะ
ครับต้นหน่อกะลา
ต้นหน่อกะลาผ่าค่ะ
เป็นสมุนไพร เป็น
เนี่ยเห็นเนี่ยที่กำไว้นะแล้วเราเอามาซอยใส่แทนถั่ว
อ๋อนั่นคือหน่อกะลา
เป็นทอดมันเนื้อปลาค่ะ
อ๋อ
ร้อนๆเลยนะ
มันไม่มีคำพูดอื่นนอกจากคำว่าอร่อยอ่ะ นี่เดินออกจากวัดได้นิดเดียวนี่ ของกินเพียบเลยแต่ข้างในอ่ะยังมีของอร่อยอร่อยอีกไม่ใช่เหรอแอล
นี่แค่เพิ่งเริ่มต้น
อันนี้แค่ซอยข้างวัดเท่านั้น ไม่หยุดไม่หย่อน
ขอโทษครับ
น้ำตาล
อะไรอ่ะบ้านรูป L เหรอ
ไม่ใช
โดเรม่อน
โดเรมอน
L L ชัดๆดูเลย
อยากรู้ไหมคุณลุงมีอะไรบ้าง
อยากรู้ครับ
มีหมักฝรั่งมะนาวดองเกมมะเร็งงูตุ๊กตาบาร์บี้ทอฟฟี่ปลาโรดิฟักขนมตัวอ่อนสุก
จริงๆน่าไปซื้อร้าน
ตับ
โอ้โห
นี้เยอะกว่าอีก
อันนี้เขาเรียกรสอะไรรู้ไหมเนี่ยอันนี้เขาเรียกโรตอเบอรี่มีรสสตรอเบอรี่รสต้นมะนาวรสมิ้นท์รสเดียวหมดนะรสรักเหลือแต่รสรวม
ตายแล้วไม่รู้จะหาจังหวะไหนแทรกคุณลุงได้
อยากรสอะไรจ๊ะ
นี่พอเดินลัดเลาะมาข้างวัดเสร็จ
ครับ
ค่ะ
ตอนเนี้ยเรากำลังจะเข้าไป ชุมชนโอท็อปใช่ไหม
ขายของ
ใช
ที่อยู่ด้านนี้
ซึ่ง่เขาบอกมีของขายร้านอาหารเยอะมาก
ใช่เหมือนเป็นสินค้าชุมชนที่เขาเอามาตั้งขายกันแบบเป็นร้านเป็นตลาดเลย
ใช่ไหม อืม
สรุปร้านลุงเมื่อกี้มีขายอะไรบ้างฟังไม่ทัน <laughs>
เยอะ
จับ
โดนงับนิ้วไปแล้ว
อะไรอ่ะ
วุ้นเหรอเนี่ย
เฮ้ย
มันคือวุ้นอะไรอ่ะ
สีสันสดใสมาก
วุ้นอะไรอะวุ้นน้ำหวาน
วุ้นเย็นเหรอ
อันนี้มีรสอะไรบ้าง มีเขียวมีส้มลิ้นจี่
มีเขียวส้มลิ้นจี่เบอร์รี่ สับปะรดน้ำรส
7 อัน20เอาเลยเดี๋ยวเลี้ยง
หมดแล้ว
ไปกันต่อครับ
มาหลอดเนี่ยเอาไว้ใช้ทัดหูได้
ตามพี่เบนก็ดูดไปแล้วไม่ใช่หรอ อร่อย
ร้อนเลยฮะ
โอ้เดินมาสักพักนี่ร้อนมาก
ใช
หิว่
คือ
หิวแล้ว
มาเกาะเกร็ดแล้วก็อากาศร้อนอย่างเงี้ยต้องมี
ต้องกิน
ข้าวแช่
ถูกค่ะคนโบราณบอกว่ากินข้าวแช่แล้วแบบมันจะ
ใช่ไหมเป็น
ขับร้อน
เย็น
ช่วยให้เย็นดับร้อน
ใช่ดับร้อนใช่
โอ้ยหิวพอดี
แต่กินไม่เป็นอ่ะ
อ้าวเดินมาเจอพอดีเลยมา
ใช่ไหม นี่ไง
ข้าวแช่ลุงแดง
ข้าวแช่ลุง แต่พี่อยากกินขนมหวานเครื่องดื่มมากเลย
เป็นข้าวแช่รามันชาวมอญ แอลให้กินข้าวแช่ไม่ได้มาปลาทูแถวนี้
เชิญครับด้านในว่างครับก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงครับแช่
ถึง
ถึง
ตอนนี้
แล้วครับ
แล้ว
เราก็ อยู่ที่ร้านของ
ข้าวแช่ลุง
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 แดง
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 ซึ่งอยู่ริมน้ำด้วย
ค่ะ ใช
บรรยากาศดี
่
ต้องบอกนะว่าโต๊ะริมน้ำมีอยู่โต๊ะเดียวต้องมาเร็วๆหน่อยแล้วก็จะนั่งเนี่ย
เดี๋ยว
ชิลชิล
ชิลๆ คืออากาศแตกต่างจากข้างหน้ามากเพราะว่าตรงเนี้ยมีพัดลม
ตรงนี้เย็นกว่าเยอะ
เย็นเย็นสบายมากเหมาะกับการที่แบบว่าตอนเดินเดินอยู่แล้วตอนเที่ยงอ่ะ
พักทานอาหาร
หิวๆก็มา
คลายร้อน
กินข้าวแช่แล้วนี่แอลสั่งไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ รอกับข้าวรอข้าวแช่ไม่เคยกินข้าวแช่เลยไม่รู้เป็นไง
ใช่
โอ้ย
โอ้ย
แล้วครับข้าวแช่ของร้านลุงแดง
นี่คือข้าวแช่นะ
ค่ะ
มาได้ปะ
หน้าตาแบบเครื่องเคียงเยอะมากปัญหาคือ
น่าทานมาก ทานยังไง
กินไม่เป็น
เยอะมาก
คืออะไรบ้างก็ไม่รู้
ไม่ต้องห่วง
งั้นเราต้องหาตัวช่วยค่ะ
เรามีผู้รู้มา
ครับ
นั่นก็คือ
ค่ะ
คุณป้านิด
คุณป้านิดค่ะ
เรียนเชิญคุณป้านิดหน่อย
คุณป้านิดคร
ค่
มาแลั
บ้
ว
ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ ชอบข้าวแช่มากข้าวแช่
โอ้
สีน่ารักมากค่ะ
แบบสีสวยสีน่ารักมาก
ก่อนอื่นต้องให้ป้านิดแนะนำก่อนครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ข้าวแช่นี่ป้าจะแนะนำก่อนนะคะข้าวแช่นี่เราจะหุงด้วยน้ำดอกอัญชัน
โอ้น้ำ
อ๋อถึงว่า
ข้าวจะเป็น
ดอก
เป็นสี
ถึงเป็นสี
สีฟ้า
ม่วงน้ำเงิน
สีฟ้า
สวยค่ะแล้วกับข้าวทุกอย่างนะคะ
ฟ้า
ค่ะ
อันนี้มันคือยำมะม่วง
นี่คือ
ยำมะม่วง
แต่ยำมะม่วงอันนี้เป็นยำของแบบคนมอญนะคะ
มะม่วง
มีหน้าเปรี้ยวปากเลย
ไม่ใช่ยำทั่วไปและอันนี้ก็เป็นพริกหยวกสอดไส้ค่ะและอันนี้
สอดไส้อะไรอะคะ
สอดไส้กุ้งกับหมูนะคะ
กุ้งกับหม
ค่ะ
ู
แล้วก็นี่เป็นหัวไชโปค่ะ
หัวไชโป๊ครับ
อันนี้เป็นปลากวนนะคะ
ปลากวนนะฮะ
ปลากวน
อันนี้เป็นหมู
หมู
หมูฝอย
ฝอย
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 อันนี้คือกะปิ
นา
นะคะ แล้วการทานข้าว
ไป
ค่ะ
แช่หนูจะต้อง การทานข้าวแช่มีวิธีนะคะ
ครับ
หนูจะต้องทานข้าวกับน้ำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะ
ตักน้ำมากยิ่งเท่าไหร่ยิ่งชื่นใจ แล้วก็หนูก็
อ๋อ
อืม
ชิมกับ กับก็มีตามที่บอกนี้
อ๋อ
ค่ะ
ห้ามเอากับข้าวลงในถ้วยข้าวหรือช้อนอันนี้จะไปตักกับข้าวแล้วมาตักข้าวก็ไม่
ค่ะ
ก็ไม่ได
ได้
โอ้มันมี
้
ค่ะ
วิธีกิน
อ๋อ
มัน
เนาะ
ห้ามปน
ต้องแยกหมดทุก
คือเรา
เปื้อน
อย่าง
ต้องทานข้าว กับน้ำไปก่อนแล้วก็ค่อยทาน
ค่ะ
ทาน
กับ
กับ
ตาม
ค่ะแล้วก็ทาน
ตาม
อืม
กับเสร็จแล้วหนูก็ทานข้าวทานน้ำตามไปอีกทีหนึ่ง
อืม แล้วกลับนี่คือทานเป็นครั้งๆหรือว่าต้องทานทีเดียวครบหมดเลยอะ
มันจะชื่นใจ ค่ะทานเป็นครั้งๆหนูแล้วแต่เลือกกับอะไร
แล้วแต่เรา อ๋อ
แล้วแต่ความพึงพอใจ
ก็ได้อะค่ะ ค่ะ
ตะกะมากก็ทานหมด <laughs> ก็ทานนิดนึง
ค่ะแล้วข้าวแช่เนี่ยมีที่มายังไงคะ
โอ้
ข้าวแช่นี่เขาเรียก เป็นอาหารพื้นบ้านของคนมอญ
อืม
ครับ
ถ้าภาษามอญเขาจะเรียกว่าเปิงสงกรานต์
ค่ะ
เปิง
เมือง
เรื่อง
แสดงว่า
ค่ะ
สงกรานต์
สงกรานต์
กินได้ช่วงสงกรานต์
ค่ะก็เป็น
อ๋อ
อ๋อ
เปิงเนี่ยภาษามอญแปลว่าข้าว
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็สงกรานต์ก็ข้าวสงกรานต์
ข้าว
ข้าว
นะคะ
สงกรานต์มีหน้าเปียกเชียร์
ค่ะ
พี่ว่านะเกิดจากการหุงข้าวแล้วเล่นสงกรานต์กันน้ำมันเปียกไงก็เลย
ไม่ใช่
ใช
ข้าว่แช่
ไม่ใช่
<laughs> เขาก็ตามมันข้าวแช่ค่ะแล้วก็โดยมากปีหนึ่งเนี่ยเขาจะ
ไม่ใช่
ค่ะ
ทำได้หนเดียว
โอ
ค่ะ
ปู่ย่าตายายเขาทำบุญเสร็จแล้วเขาก็เอามาแจกลูกหลาน
้ สมัยก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะลูกหลานอยู่ที่ไหน
อืม
เขามาตามเรือเขาก็พายเรือเอามาแจกให้ทุกคนเราดีใจมากสงกรานต์เราได้ทานข้าวแช่กันแล้ว
ครับ
ต้องลองชิมนะต้องลอง
ใช่น้ำลายสอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราให้แอลลองชิมเลยแล้วกัน
ค่ะลอง
ให้น้องแอลลองชิมก่อน
พี่เป็นน้ำลายสอให้แอลลองชิม
ใช่
เพราะแอลเป็นคนที่ทานได้น่าทานไงแอลเริ่มก่อน
ใช่ขออนุญาตยกใกล้ๆนะคะเดี๋ยวจะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะ ยกข้าวใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวจะไม่พอ จริงๆปกติข้าวขนาดนี้นี่น้องแอลเขาทานคำเดียวนะฮะ
อ่ะ
ต้องทานกับน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะน้ำเยอะๆน้ำมันจะหอม
อืม
ชื่นใจ
ตัวดอกมะลิที่ลอยอยู่กินได้ไหมฮะ
มะลิทานไม่ได้อะค่ะถ้า
ไม่กิน
ถ้า
ทาน
แค่หอมแค่หอม
จะกินคุณป้าก็บอกไม่ว่าอะไร
อื
<chuckles>
ม หอมมาก
แล้วถ้าอยากมาที่ร้านนี้หลังจากที่เราลงเรือที่มาจากทางวัดสนามเหนือแล้ว
ค่ะ จากวัดสนามมาวัดปรมัย
แล้วมาที่ร้านยังไงคะ
ก็เดินตรงเลี้ยวมาทางเจดีย์เอียงนั่นแหละค่ะเข้ามาหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะเข้ามาเลย
เดินตรงเข้ามาก็จะเจอร้านลุงแดงอยู่ริมถนน ริมแม่น้ำเนี่ยแหละค่ะ ก็ร้าน
ขอบคุณคุณป้ามากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
เดี๋ยวผมขอทานกันต่อนะ
ทานกันเลยค่ะ
ขอทานต่อเลย
ครับขอบคุณ
เอาเพิ่ม
ค่ะ
มากครับ
ข้าวได้นะคะ
อุ้ยขอบคุณ
เพิ่ม
ขอบคุณ
มากเลย
ข้าว
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
พี่อ้ำ
นี่ปลาป่น
นั่งเงียบๆแต่แบบตลอดเลยอ่ะ
อ้าวไม่พูดไม่จากินอย่างเดียวเลย
มาแล้วครับชาเย็นในอุลตร้าแมนดินเผา
อุลตร้าแมนไปอีก
ขอบคุณครับ นี่
เดี๋ยวเราไปหา ต้นตอของการทำเครื่องปั้นดินเผากันครับ ขอบคุณนะครับ
ถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
กลุ่มหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา
ซึ่งมาที่เกาะเกร็ดยังไงก็ต้องมาที่นี่
ใช่
ใช่อันนี้
ที่หมู่หนึ่งนะเป็นกลุ่มหัตถกรรม
เราจะได้รู้ด้วยว่าเขาทำกันยังไง
แล้วอะไรมันพันเต็มหัวพี่หมดเลย
หนูไม่เห็นโดนเลย
ความสูงไม่ได้ไง คือกลุ่มที่เนี่ยเขา
ครับ
จะมีการสอนทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยใช่ไหมแล้วก็มีแกะสลักด้วย
เพราะว่าเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดเนี่ยครับเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลย เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนนทบุรีด้วยครับ
แกะเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่นะไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่สัญลักษณ์ประจำจังหวัด
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เนี่ยเห็นคุณลุงนั่งอยู่
คุณลุงรอข้างในละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือลุงอู๊ด
ลุงอู๊ดเป็นกรรมการอาวุโสใช่ไหมคะของกลุ่ม
เป็นที่ปรึกษาอาวุโสของกลุ่ม
โอ้
ที่ปรึกษาอาวุโสของกลุ่ม
แกะสลักลายบาทนะครับ
ฮะอันนี้บาทน้ำมนต์ฮะ
โอ้คนละเรื่องกันเลยนะ
โอ้ยละเอียดมาก
นี่คุณลุงแกะเองเลยเหรอคะ
อันนี้จับได้ไหมครับ
ได้
ตีมือแตกเลยตีมือแตกเลย ใช้เวลานานไหมครับคุณลุงทำ
แกะลายนี่5 วันนะฮะ
5 วัน
แต่มันละเอียดมาก
ถือว่าเร็วนะ และกลุ่มนี้เราทำมานานหรือยังครับกับการแกะ
ไอ้นี่ก็ทำมาตั้งแต่ปี 40แล้วนะ
40
แต่เดิมเป็นงานปั้น โอ่งปั้นอ่างปั้นครกอะไร
ปั้นใหญ่ๆ
ของใช้ฮะของใช้
ก่อนที่จะมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาอย่างนี้เราต้องเริ่มจากอะไรคะ เริ่มปั้นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเราเตรียมดินก่อนฮะ
เตรียมดิน
ดินนี่มันต้องไอ้ขั้นตอนการเตรียมดินเราได้ดินมาแล้วเราก็ไปปล่อยให้มันแห้งก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอมันแห้งเสร็จแล้วก็เทาะให้เป็นก้อนเล็กๆใส่ไปในบ่อหมัก
ค่ะ
หมักให้มันหมักให้มันให้ดินมันยุ่ยก่อน แล้วถึงจะเอาไปเข้าเครื่องปั่นฮะ ปั่นให้เป็นน้ำโคลนเลย แล้วก็ไปกรอง กรองจนละเอียดยิบเลยแล้วก็ถึงจะเอาไปปั๊มเข้าไปในเครื่องแยกน้ำเสร็จแล้วก็เอามาโม่เนื้อดินจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน โม่แล้วก็มานวดไล่ฟองอากาศอีก
โอ
<laughs> ขั้นตอนมั้นเยอะฮะ
ขั้นตอนเยอะมาก
คุณลุงครับผมถามหน่อยว่า
ฮะครับ
แบบบาทอันเนี้ย
ครับ
ราคาตั้งไว้ที่เท่าไหร่อะครับ
ราคานี้5,000 บาทฮะ
5,000 บาท
5,000 บาท
ครับฮะ
ก็
เป็นงานฝีมือไง
เออเป็นงานฝีมือนะ
ฮะ ฮะ
อันนี้เหมือนสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนนท์เลยครับประมาณอย่างนี้ใช่ไหมเป็นหม้อน้ำ
ไอ้นี่หม้อน้ำตราสัญลักษณ์
อ๋
ใบนี้ฮะ
อ๋อ
อ
ใช่
อืม
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดนนท์ครับ
ใบนี้ ครับใช่ฮะ
แต่ถ้าคนที่สนใจอยากจะมาลองปั้นอยากจะมาทดลอง
ครับ
ค่ะ
ปั้นเนี่ย
ได้ฮะที่นี่เราเปิด
มาได้ไหมครับ
ที่นี่มีใช่ไหม
ให้คุณลองได้เลย
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของการปั้น
ขั้นตอนปั้นแล้ว
นี่
ปั้นสวยอ่ะ คุณลุงปั้นมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
ต้องมือนิ่ง
มือนิ่งมาก
แล้วก็ปั้นมานานแล้วฮะ
นานแล้วเหรอครับ
ปั้นของใหญ่ๆฮะ
ทั้งปั้นทั้งแกะสลักทุกสิ่ง
อันนี้คุณลุงใช้ผ้าเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเรียบหรือว่ายังไงฮะ
ใช่เพื่อให้เรียบแล้วดึงเอาดินออก
อ๋อ นี่นะถ้ามาแล้วอยากจะปั้นน่ะก็ซื้อดินกับคุณลุงเขาแล้วเดี๋ยว
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
มีคนสอน
มีคนสอนให้
แล้วก็ได้ลองทำด้วยตัวเองด้วย
ใช่
ฮะ
ต้องโทรจองก่อนไหมคะ หรือมาได้เลย
ก็มาได้เลยฮะ
อ๋อ มาได้เลยก็คือพอลงเรือจากวัดสนามเหนือมา
ครับมาได้เลย
แล้วเราก็เลี้ยวทางซ้าย
ครับใช่ฮะ
อ่า
เออ
เดินมาประมาณ
เดินตามทาง
เดินตามทางมา
กิโลนึง
มาเรื่อยๆเลย
เลย
เนี่ย
แล้ว
จะ
เสร็จแล้วฮะ
ก็จะเจอป้าย
มีป้ายบอก
โอ้เสร็จแล้วอ่ะ
บอก
เสร็จแล้ว หม้อขมิ้นเนี่ยแล้วเราก็ไปใส่ลาย เหยียบลงไปเลยฮะ เหมือน
อ่า
เหยียบคันเร่งรถอ่ะ
อ่านี่หมุนได้แล้ว
นั่นเลย
มือจุ่มน้ำก่อน นี่นะฮะก็
อันนี้คือผลงานที่เสร็จแล้ว
ผลงานที่เสร็จแล้ว เป็นก้อน
นี่ก็คือผลงานที่เรียบร้อยแล้ว
อะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วนะคะ
โอ้ย
หลังจากที่เมื่อกี้พี่เบนปั้นไปแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่หน้าเตาเผากับคุณลุงครับกำลังจัดเรียงอยู่ฮะ
พวกนี้คือเตรียมกำลังจะเอาเผาเข้าไปในเตา
อันนี้ผลงานคือผลงานที่ดีๆนะครับไม่ใช่แบบพี่เบนเมื่อกี้
คือสำเร็จเสร็จสมบูรณ์
ครับ
พอเราเรียงเราวางของเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปในเตานี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับแต่นั้นเราเอาเข้าไปครับ
ใช้เวลานานไหมคะ เวลาเราเผา
ของ เอาเผา24 ชั่วโมงฮะ
24 ชั่วโมง
ครับ
แล้วเผาให้เป็นสี
สีแดงแดง
แดงๆแล้วสีดำนะครับถ้าเผา
สีดำเริ่มเทคนิคเลยมีเทคนิค
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ที่คุณลุงบอกว่าต้องเผาเป็นสีดำนี่ยังไงนะครับ
เนี่ยฮะ คืออันนี้มันจะเป็นขี้เลื่อยนะฮะ
ขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยที่ยังไม่ได้เผาอ่ะแล้วเราเอาออกให้หมดฮะ เราขี้เลื่อยใส่ไปหน่อยแล้วของดิบๆเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับ
ใส่ไปแล้วขี้เลื่อยกลบ
กบ
แล้วก็ปิดให้มิดเลยยาให้สนิทเลยแล้วก็เผา
อ๋อ
แล้วมันจะออกมาดำฮะ
อ๋อ
อืม
ต้องผสมขี้เลื่อย
ขี้
งั้นเดี๋ยวจากเตาเผาแล้วเราไปดูผลงานที่ เผาเสร็จแล้ว
ได้เพื่อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไป
เป็นสินค้า
วันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
ครับครับครับสวัสดี
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นในจุดของฝากอะไรอย่างนี้
ของที่ระลึกของฝาก
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวเดินช้อปปิ้งกันก่อนนะ
งั้นเดี๋ยว ดู
ครับครับเชิญเชิญฮะเชิญ
คะเดินชม มีหลากหลายเลยมีแบบตั้งโชว์ด้วย
ครับฮะ ฮะเชิญฮะเชิญ
มีเป็นโคมไฟด้วย
เชิญโอไป
วันนี้เรียกได้ว่ามา ที่เดียวเราได้ครบหมดทุกรสทุกอารมณ์เลยเนาะ
ใช่ครับ
ทั้งไหว้พระทานอาหารข้าวแช่
ใช
แล้วก็ในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาซึ่งถือว่าเป็น
่ หัตถกรรม
เป็นเอกลักษณ์
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ของที่นี่เลยเนาะ
ของเกาะเกร็ด ใช่และสุดท้ายตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านกาแฟบ้านเลขที่1ครับซึ่งมีมุมให้เรานั่งชิลๆห้อยขากันดื่มเครื่องดื่มตรงนี้ด้วย
ใช่ชิวๆห้อยขา
นี่นะจุดที่เรานั่งนะห้อยขาสบายเลยแต่ถอดรองเท้าก่อนก็ดีนะตกน้ำไปนี่ไม่มีใครเก็บให้นะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวรองเท้าหล่น
ค่ะและสามารถกดไลค์กดแชร์แฟนเพจนะคะและดูรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook รายการเที่ยววิถีไทยนะคะ
ครับส่วนสัปดาห์หน้านั้นเราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นต้องติดตามชมครับ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ